พี เอส ไอ ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ กล้อง โอ ซี เอส ห่วงใยคุณ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ SatAnswer ชุมชนคนดาวเทียมกับเทปเกาะติดชีวิตช่างนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้พาคุณผู้ชมออกมานอกสถานที่นะครับเรายืนอยู่ที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาพบกับเรื่องราวของเพื่อนช่างอีกท่านหนึ่งนะครับต้องยอมรับนะครับว่าระหว่างที่เราขับรถมานั้นโอ้โหป้ายชื่อร้านนี่ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับสำหรับร้านเพื่อนช่างของเราร้านนันดาวเทียมนั่นเองนะครับไม่ธรรมดาจริงๆรวมไปถึงร้านของเขาที่ตั้งอยู่กลางสระน้ำส่วนตัวแบบนี้ด้วยเรื่องราวของเขาก็น่าสนใจเข้าไปอีกนะครับจากเด็กที่เป็นพนักงานในโรงงานเนี่ยยาวนานกว่า สิบห้า ปีนะครับและด้วยชะตาชีวิตของเขาอีกนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับที่นำพาให้เขามาประสบความสำเร็จในการเป็นช่างติดตั้งจานดาวเทียมฟังแค่นี้ก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะครับเดี๋ยวไปตามหาเขากันดีกว่าครับไปครับ ช่างนันครับ เอ้าใช่ช่างนันหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ครับผม
โอ้โหสวัสดีครับช่างนันครับทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
สวัสดีครับผม ขอให้อาหารปลาครับผม
โอ้โหตามสไตล์นะมีร้านอยู่กลาง
ครับผม กลางทุ่งน้ำ
ทุ่งน้ำอย่างนี้
<laughs> ครับผม
นี่ขนมปังใกล้จะหมดแล้ว
ขนมปังครับผม
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ คนที่จะมาพูดถึงเรื่องราวของเส้นทางชีวิตของเขาในวันนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ร้อนเหลือเกินเดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยกันข้างในมาช่างนันมาเชิญครับมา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 
ครับ ได้ ได้ครับผมได้ครับผมครับผม
โอ้โหคุณผู้ชมครับปลาแต่ละตัวของช่างนันเนี่ยถือว่า
ครับผม
big size มากๆขอสักตัวสองตัวนะหลังถ่ายเสร็จ
ได้ครับ เดี๋ยวจัดไปสิบตัวแล้วครับผม
เออจับไปสิบตัวเลยนะ
<laughs> ครับ
ขอแบบเผาเกลือนะ
เอาเกลือเลยครับผม
<laughs> คุณผู้ชมมาขอกินเฉยนะฮะอ้าวก่อนอื่นนี่ต้องพูดถึงร้านของเราก่อนช่างนันครับ
ครับ
ป้ายชื่อร้านนี่โดดเด่นเป็นสง่าเลยว่านันดาวเทียมแสดงว่าเราเอาชื่อเล่นของเราเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อร้านเลย
ครับผม ถูกต้องครับผม
แบบนี้ลูกค้าก็จำได้หมดเลยสิ
จำได้อยู่แล้วครับผมเพราะว่าผมเป็นคนพื้นที่อยู่แล้วครับผมแล้วดิ้งเอาชื่อมาตั้ง
อืม อ่า
นะครับเขาก็รู้จักเขาก็อุดหนุนกัน
เออ
อ่าครับผม
คนก็เรียกช่างนันช่างนันช่างนันอย่างนี้เลยติดปากเนาะเออปัจจุบันนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วล่ะแต่ว่าต้องขอย้อนกลับไปก่อนว่าชีวิตเนี่ยเส้นทางชีวิตเนี่ยดำเนินมายังไงเนาะ
ใช่ครับผม ครับผม ครับผม
เห็นบอกว่าเป็นคนที่นี่
ครับ ใช่ครับผม
ช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยครับว่าช่วงชีวิตณตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็บ้านก็อยู่ละแวกนี้นะครับแล้วก็
อืมเป็นคนพื้นที่จริงๆอืม
ใช่ใช่แล้วก็เรียนแถวนี้แหละครับวิ่งเล่นอะไรเตะบอลอะไรมาตั้งแต่เด็ก
อืม ครับ
แล้วก็เรียนปวช แต่แต่ผมจะไปเรียนปวสที่ปราจีนบุรีนะครับ
อืมอืมอืม
ช่วงนั้นมันจะในฉะเชิงเทรานี่จะสอบยากนิดนึงก็เลยหนีไปสอบไกลนิดนึงเพื่อจะได้เรียน
อืม แล้วก็มีโอกาสได้ไปเรียนที่นู่นแล้วก็จบเลยนะ
ใช่ครับ จบจบปวสครับผม
โอ้แสดงว่าก็ตั้งใจอยู่พอสมควรนะช่างนั้น
จบปวส ครับผม
ตั้งใจเลย
ก็ตั้งใจตั้งใจครับเพราะว่าขอเงินพ่อแม่ไปแล้ว
อืม
ครับต้องเรียนให้จบครับแล้วก็ไปอ้ยู่หออยู่อะไร
โอ ครับ
ครับ
อืมไม่เกเรไม่เกเรจบมาครับ
ครับไม่เกี่ยวครับ จบเสร็จก็
ทีนี้หลังจากที่จบมาแล้วได้ทำงานอะไรบ้างครับ
ครับก็เข้าโรงงานเลย ครับผม
อ๋อ
เรียนจบมีงานทำเลยตาม concept step เป๊ะ
อืมแต่ว่าหลายๆคนอาจจะไปเป็นเอ่อลูกทีมอีกร้านหนึ่งเป็นช่างเชื่อมช่างอะไรอย่างนี้เราเราไม่ได้คิดแบบนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ อ๋อครับ ยังครับผมยังก็เข้าโรงงานก่อนเพราะว่าถ้าไป
อืม อืม
ไปไปเปิดร้านเองหรือไปเป็นลูกจ้างเขาอะไรเงี้ย พวกสวัสดิการอะไรเงี้ยเราก็คิดนะมันอาจจะไม่เหมือนทำโรงงาน ด้วยด้วยความคิดของเราอาจจะเด็กๆอยู่อะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม
เรียนจบใหม่ๆก็
เรื่องทุนเรื่องอะไรอย่างนี้เนาะที่จะเปิดร้านเป็นของตัวเองมันยังไม่มี
อ่าเรื่องทุน ใช่ใช่ถ้าอยากอยากทำร้านมันต้องมีทุนนะครับ
อืมอืม
ครับก็ทำงานโรงงานไป
อืมทำงานโรงงานทีนี้ตำแหน่งที่เราไปทำในโรงงานเป็นอะไรครับ
ครับ เป็นช่างเทคนิคครับผมช่างเทคนิคใช่ครับ
เป็นช่างเทคนิค หน้าที่ของมันคือยังไงครับช่างเทคนิค
ก็คือซ่อมเครื่องจักรในโรงงานนะครับเป็นโรงงานผลิต
อืม
ไอ ซี
อืมโอ้อิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมครับอืม
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับอ่าใช่ใช่ใช่ก็คือซ่อมเครื่องไป
เรื่องรายได้ล่ะครับตอนนั้น ทำโรงงาน
รายได้ก็เป็นเป็นเงินเดือนนะครับวุฒิปวสก็สตาร์ตตามวุฒิเลยก็เดือนละเจ็ดพันบาท
เจ็ดพันบาท
ครับผมเจ็ดพันบาท
เจ็ดพันบาทนี่มาใช้ณปัจจุบันนี้นี่แทบจะไม่พอกินแล้วนะฮะแต่ว่าเจ็ดพันบาทนะช่วงนั้นถือว่าเยอะไหม
โอ้แต่นี่ <laughs> ครับไม่พอแน่ๆเยอะอยู่ครับเยอะอยู่เยอะอยู่
เยอะเลยใช่ไหมฮะ
ก็ไม่เยอะมากแต่ก็เยอะครับแต่
ก็เยอะอยู่
ใช่เป็นเป็นเงินเดือนที่เราเพิ่งเคยได้เลยแล้วก็
อืม
ครับผม
ทำอยู่นานไหมโรงงาน
ทำอยู่ช่วงหนึ่งก่อนนะครับช่วงช่วงแรก
อืม
ช่วงแรกก็สักสามสี่ปี
สามสี่ปี
ครับก
อืม็
รายได้มันก็โอเคแต่ว่าเราก็อยากจะหารายได้อย่างอื่น
อืม
นะครับก็
ครับ
ก็ไปทดลอง ขายตรงขายตรง
ขายตรงก็ทำ
อ่าครับผม
แล้วเรามีเวลาจากการที่อยู่ในโรงงานแล้วไปทำขายประกันแบบนี้ได้ด้วยเหรอฮะ
ครับผม ครับ ครับก็มันมันมันช่วงวันหยุดอะช่วงช่วงเลิกงานอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
ครับ
แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จครับ
มันเพราะอะไรครับตอนนั้น
เพราะอะไร จริงๆถ้าถ้าอย่างขายประกันเนี่ยมันต้องมีความน่าเชื่อถือ
อืม
อ่าต้องมีรถมีลาไป
อืม
ขายตรงมันก็บางทีมันแพงไปลูกค้าก็ไม่ค่อยซื้อกินอะไรเงี้ยครับ
อืม แต่ผมว่าช่างนั้นก็มีความน่าเชื่อถือนะ
สมัยนั้นไง
โดยเฉพาะตอนใส่เสื้อช่างมาตรฐาน
<laughs> ครับครับอันนี้ตอนนี้อันนั้นนั้นหลายเป็นสิบปีที่แล้ว
นะฮะ อ่า อืม อืม
ครับก็ยังก็เลยต้องทำงานต่อไปเรื่อย
อืม แสดงว่าไปไปขายตรงแล้วไม่ประสบความสำเร็จ
ครับผม ครับผมครับผม
ก็ก็กลับมาทำที่โรงงานเหมือนเดิม
ใช่ใช่ก็ทำงานเหมือนเดิม
ในตำแหน่งเดิมไหมฮะ
ครับ ตำแหน่งเดิมครับ
แล้วสามสี่ปีแรกเสร็จปุ๊บไปลอง
ครับ อ่า
ขายตรงบ้างแล้วไม่
ครับ
work
ครับ
แล้วกลับมาทำต่ออีกนานไหมในโรงงาน
ครับ ก็คือคือช่วงนั้นก็ยังทำงานอยู่นะอ่าช่วงนั้นก็ทำแต่ว่าก็ก็ต้องต้องมาทำอยู่ก็แล้วก็มีครอบครัวอันนี้ก็มีครอบครัว
อืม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  อืมอืม
เราไปทำงานเข้ากะมันก็เวลามันไม่ค่อยตรงกัน
อืม
นะครับพอมีลูกพอเวลามันไม่ค่อยตรงกันมันก็เริ่มเกิดปัญหามีปัญหาบ้างบางทีเราก็ต้องไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรบ้างเงี้ย
อืม อืม
ครับ
แล้วตอนนั้นเราคิดจะทำยังไงอะครับในเมื่อมันเกิดปัญหาแบบนี้แล้ว
คิด คิดจะทำยังไงจริงๆก็ไอ้ไอ้ตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่ประเด็นเท่าไหร่ไอ้เรื่องกระทบกระทั่งนะครับแต่แต่เรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแล้ว
อืม อืม
อ่ามันเพิ่มขึ้นแล้วรายได้เรามันค่อนข้างจะฟิก
เพราะว่าตอนนั้นก็มีครอบครัวขึ้นมาแล้วด้วย
อ่าครับ ใช่ครับใช่ครับ
เออ
พอรายได้มันไม่พอใช้จ่ายเราก็เลยเลยต้องเริ่มมองหาธุรกิจ
มันเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจนะตอนนั้นด้วยหรือเปล่าครับพี่พี่นันอืม
ใช่ใช่ครับ ใช่เพราะผมโดนทั้งโบนัสไม่ได้เงินเดือนไม่ขึ้น
อื
โดนตัดรถรับส่งผมก็ต้องขับรถไปทำงานเองอีก
ม อืม โอ้โห
เนี่ยมันเป็นค่าใช้จ่ายครับช่วงนั้นผมก็มองมองเอ๊ะจะออกแล้ว
อืม
หัวหน้าก็ไม่ให้ออกช่วงที่เขามีจ้างออกเขาก็ไม่ให้เราออก
อืม
ช่วยเราช่วยเราอีกปีนึงเถอะอ่าเราก็ใจอ่อนเนาะอ่าช่วยก็ช่วย
ขนาดเออ เออ เอออืม
จนแบบมันมันไม่ไหวจริงๆเราก็คุยกับเขามันไม่ไหวรถรถอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีอะรถรับส่งอะไรเงี้ยมันลำบากผมต้องเดินทางไปประมาณไปกลับร้อยโลนะไปทำงาน
หนึ่งร้อยกิโล
ครับผมไปกลับ <chuckles> ครับก็ไม่ไหวละ
เออ อืม
ช่วงไม่ไหวก็เขาก็ขออีกเดือนอีกเดือนหาฝึกคนก่อนฝึกคน
คือเดือนสุดท้าย
ครับผม
พี่ก็ให้เขาละเดือนสุดท้ายเลย
ใช่ครับ
อืม
แต่การที่จะเราจะออกมาทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องต้องมองไว้ก่อนว่าไม่ใช่ว่าออกไปแล้วมันเคว้งคว้างใช่ไหม
เออเนี่ยแหละผมผมกำลังจะถามว่า
อ่า
ในเมื่อ
ครับผม
โรงงานมันก็ไม่ work ละ
ครับผม
โดนลด cost โดนอะไรทุกอย่าง
ครับ
แล้วอีกเดือนเดียวที่เหลือเนี่ยที่เราจะต้องออกจากโรงงานจริงๆแล้วเรามองหาอะไรนะช่วงนั้นที่จะทำรับรองหลังจากที่เราออกจากโรงงานไป
ครับ ครับ ช่วงนั้นปลาเผาเนี่ยกำลังบูม
ปลาเผา
งงงง
<laughs> ปลาเผาอยู่ข้างหลังเนี่ยเออ
<laughs> ไม่ใช่เป็นเป็นปลาทับทิมเผาซึ่งแบบคนอ่ากำลังบูมมากเลยแล้วผมก็ไปผม
อืม มันบูมยังไงตอนนั้นปลาเผาเออ
ผมผมเป็นคนอ่าก็ ก็คือออกออกช่องสามเลยนะปลาเผาชลบุรีอะไรเงี้ย
เออ เออ
อ่าแล้วพอดีที่แปดริ้วผมก็มีคนรู้จัก
อืม
ผมก็ไปคุยกับเขาก่อน เขาบอกโอ้ยรายได้ดีอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะ
อ่าครับ
ช่างนัน จากช่างเทคนิคหรือว่าเป็นหัวหน้าอยู่ในหัวหน้าแผนกอยู่ในโรงงานเนี่ยนะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วจะมาทำปลาเผา
ครับ
คือจากเสื้อช็อปนี่ดึงออกนี่มาใส่ผ้าเอี้ยมเลยนะ
อ่าเป็นซี่ อ่าใส่เอี้ยมเลยครับ
เออแล้วเราเออไปไปศึกษายังไงอ่ะ
ทำงั้นจริงทำงั้นจริง ก็ช่วงที่จะออกเดือนหนึ่งพอเลิกงานปุ๊บก็ไปไปอยู่ร้านแล้วไปอยู่ร้านเขาทุกวันเลย
เออมีเวลาหนึ่งเดือนนั้นใช่ไหม เออ
ไปอยู่ร้านหัดทำน้ำจิ้ม เตรียมของ ทุบปลาเผาปลาอะไรเงี้ยใส่ถ่านทำทุกอย่างครับ
<laughs> ทำทุกอย่างในหนึ่งเดือน
อ่าครับหนึ่งเดือนครับผม
อืมครับ
พอออกมาปุ๊บก็ทำเลย
ผมถามก่อน
ครับผม
ในเมื่อร้านปลาเผาที่บอกว่าบูมอ่ะเท่ากับว่ามันมีเยอะ
ใช่ใช่ ครับ มันมีเยอะแต่
มันมีเยอะแล้วเรายังคิดจะทำกับเขาแล้วรู้ได้ไงว่ามันจะไปมันจะไปได้นะช่วงนั้น
ครับ คือมันมีเยอะแต่แถวนี้มันยังไม่มี
อ๋อใช่ไหมเออเล็งไว้แล้ว
อ่าแถวนี้ยังไม่มีเราเราคนพื้นที่แล้วเราไม่มีแล้วเรา
อืม
เดลิเวอรี่ด้วย
อืม
เราเรามีมอไซค์ส่งตามบ้านเลย
อืมก็โอเคนะในระดับหนึ่ง
อ่าซึ่งอ่าโอเคโอเคครับผม
แล้วเห็นบอกว่ามีเพื่อนมาหาใช่ไหม
ก็ช่วงที่เปิดร้านอ่ะ
อืม
ก็ เย็นๆก็เพื่อนมาเสาร์อาทิตย์
นี่อืม
เพื่อนมาอะไรเงี้ย
ก็มากินปลาเผาของเรานี่แหละ
มากินปลาเผาแล้วนี่แหละกินเหล้าเบียร์แล้ว
อืม
เขาก็เห็นว่าเอ๊ะหมู่บ้านเยอะ แต่ตอนนั้นเราไม่ไม่คิดถึงเรื่องดาวเทียมเลยนะ
อืม
เขาเขามามองว่า หมู่บ้านเยอะเว้ยน่าทำจานดาวเทียม
นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นจุดที่เขาเนี่ย จะเริ่ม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 ได้ได้กลิ่นอายของดาวเทียมแล้วอ่ะเดี๋ยวมาฟังกันต่อครับ
ครับ ครับ ครับผมทีนี้ พอพอเขาบอกว่าตอนเนี้ยทำงานน่ะเขารายได้ไม่พอเลยเขาอยากอยากรับจ็อบพิเศษเสาร์อาทิตย์
อืม ครับ
อยากทำอะไรดีวะเขาเห็นบ้านเยอะก็ทำเออเนี่ยผมเขาติดตามดาวเทียมเป็นไม่ใช่ผมนะเขาเนี่ย
อืมอืมอืม
<coughs> ช่วยหางานให้หน่อย
ครับ
เออพอดีแฟนผมเนี่ยเขาเป็นเซลล์เซลล์ขายยาคูเขา
อ๋อเป็นยาคู
ไปตามหมู่บ้านอยู่แล้ว
อ่า
เขาก็แบบประกาศเลยทีนี้ด้วยรักเพื่อนเป็นอ่าเป็นเพื่อนกันเนี่ยแหละ
อ๋อเป็นเพื่อนกันเขาคนนั้นที่อยู่โรงงานมาบอกว่าติดตั้งจานดาวเทียมเป็น
อ่าเป็นเพื่อนกัน ใช่ครับ อ่าอยากได้อาชีพเสริม
อ่า
ครับแฟนผมก็ไปหาลูกค้าไปให้
เออ
เพียบ
โดยโดยที่ยังไม่ได้ถามเลยนะ
<laughs> ใช่ครับ
ว่าเพื่อนคนนั้น
ใช่ใช่
ติดได้เป็นเป็นจริงหรือเปล่า
อ่ามีเครื่องมืออะไรจริงหรือเปล่าบอก
แต่ไปประกาศหาลูกค้าแล้ว
เราประกาศประกาศหาลูกค้าแล้ว
อ่ะเป็นยังไงทีนี้
นี่ก็เร่งมันมาดิ
อ่า
บอกมามาติดมาติดเออเดี๋ยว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 อยู่นั่นแหละ
คือลูกค้าเนี่ยเชื่อ
อ้าวใช่เชื่อเชื่อแฟนผมด้วยเชื่อผมด้วย
แล้วก็อยากจะให้ติด อืม
ทีนี้แฟนผมก็ไปต้องไปส่งยาคูทุกวันเขาก็บ่นเอา
อืม
บ่นเอาเรามาคุยกันเฮ้ยอย่างนี้มันเสียคำพูด
แสดงว่าเพื่อนตัวแสบคนนั้นไม่ได้ไม่ได้มาติด
ไม่มา ไม่ได้มาติด
โอ
ครับผม
้เออ
ก็แฟนผม อ่าแล้วอันนี้คือข้อหนึ่งนะ
อ่าเสียคำพูดแล้วเนี่ยเออ
เสียคำพูดแล้ว แล้วก็ช่วงนั้นผมสุขภาพเหมือนไม่ค่อยดีมันอาจจะเป็นที่นอนดึกนะ
อืม อืม
อันนี้ผมวงเล็บไว้ก่อน
อ่าวงเล็บไว้ก่อนว่านอนดึก
<laughs> วันวันนั้นปวดหัวบ่อยๆลูกสาวผมก็ชอบเปิดไอ้กฎแห่งกรรมไง
อืม ก็แดงกำดู
เอาละ
เออ
แล้วพอป้าทุบหัวป้าทุกวันเนี่ย
อืม
มันเลยปวดหัว
อืม
อะไรเงี้ยแล้วก็ไอ้อาอาผมที่เขาธรรมะธรรมโมเขาก็มาเสริมอีก
อืม
มึงจะไปเบียดเบียนชีวิตสัตว์อะไรเงี้ยอ่าไปไปดูหัวก็ไม่อาชีพอื่นมีให้ทำเยอะแยะ
เออไปทุบหัวเขาทำไม เอ อ
อย่างนี้มันก็ประกอบเหมาะหมดเลยหมดแล้วนะทุกอย่างแมทแมทกันหมดอันนี้ก็บ่นแล้วเสียคำพูด
อ่า อ่า ไม่เอาภรรยาเสียคำพูดลูกสาว
อ่าแฟนเสียคำพูด อ่าดูกลัวกลัวเห็นป้าปวดหัวกลัว
กลัว กลัวปลาปวดหัว ญาติ
อ่า
บอกว่า
ไปเบียดเบียนชีวิตเขา <laughs> เอาละ
ไปเบียดเบียนชีวิตสัตว์อ้าวโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวพักไว้แค่นี้ก่อน
ครับผม
นี่แหละครับชีวิตของเขาเนี่ยเริ่มละทุกอย่างชี้มาที่จานดาวเทียมละเดี๋ยวมาดูว่าเขาจะตัดสินใจยังไงนะครับในช่วงหน้าเดี๋ยวพบกันครับ
ครับ ครับผม ครับผม
โอไฟว์ ให้คุณมากกว่าการดูทีวี โพลิแซดของแท้
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ SatAnswer ชุมชนคนดาวเทียมนะครับกับเทปเกาะติดชีวิตช่างเมื่อช่วงที่แล้วครับเราจะได้รู้จักเส้นทางเรื่องราวชีวิตของพี่นันนะครับของร้านนันดาวเทียมคนนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับและเรายังคงค้างค้างกันไว้อยู่นะครับในเมื่อลูกสาวเนี่ยไปดูสารคดีเกี่ยวกับ
ครับ กฎแห่งกรรมกฎแห่งกรรม
กฎแห่งกรรมเอาไว้ไม่อยากให้พ่อ
<laughs> ทุบหัวปลาแล้วอ่าครับผมไม่ทุบหัวปลาแล้ว
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเออไม่อยากให้ทุบหัวปลาทางญาติเองก็บอกว่าไปเบียดเบียนสัตว์ตัวอื่นเพื่อนร่วมโลกอย่างนี้อาชีพอื่นมีเยอะแยะ
ครับ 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 ครับ
เพื่อนเองก็บอกว่ามาติดตั้งจานดาวเทียม
ครับ
แต่ก็ไม่มาสักทีเออเสียคำพูดเพราะฉะนั้น
ก็ไม่มาไม่มาใช่ครับ
ตอนนี้เลยต้องมาถามต่อนะครับพี่นันตัดสินใจยังไงครับตอนนั้น
ครับผมก็เอาวะ เหตุก็เป็นเรื่องวิกฤตก็เป็นโอกาสแล้ว
อืม
แต่ทีนี้เราไม่รู้เลยจานดาวเทียมเนี่ย
อืม
ทำยังไง
วิกฤตเป็นโอกาสนี่คือพี่ตัดสินใจที่จะทำใช่ไหม
ก็ก็มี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 ช่องนะอ่าใช่ใช่ครับแต่แต่
อ่าตัดสินใจที่จะทำจานดาวเทียมนี่เหรอ
ครับ ตัดสินใจจะจะไปศึกษาก่อนจะไปดูแต่ว่า
อ่าอ่าอ่า
ก็เข้าเน็ตเข้าเน็ต
อืม
จังหวะที่ พี เอส ไอ พุทธมณฑลสายห้าครับ
อืม
เปิดสาขาใหม่
อืม
มีจัดอบรมผมก็อ่านนะอ่านมีจัดอบรมมี training
อืม
บัตรห้าร้อยบาทผมก็ดูแล้วบัตรห้าร้อยบาทมีอะไรบ้างโอ้กลางวันมีโต๊ะจีน
อืม นี่
<laughs> อย่างน้อย
<laughs> โอ้โห เดี๋ยวนะการไปอบรมสัมมนานี่เขาให้ดูเนื้อหาอบรม
<laughs> ครับ ไม่ไม่บางทีไม่ใช่เราเรากลัวเราไม่รู้อะไรไงเราไม่รู้ว่าเอ้ยได้อะไรบ้างวะแต่ห้าร้อยเราได้กินโต๊ะจีนแล้ว
อ่า อ่า
อ่าไม่ไม่ก็ถือว่าโอเคอะยังไงถ้าไม่ได้อะไรก็ได้โต๊ะ <laughs> ได้กิน
ไม่
ครับ
ไม่ค่อยเห็นแก่กินเลยนะเออเพราะว่าตอนนั้นนี่เนื่องจากเราเองเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าเราจะสามารถเรียนรู้มันได้จริง
<chuckles> เออครับ ครับผม อ่าใช่ใช่ใช่
ๆ หรือเปล่า แต่ก็ลองไปก่อนว่างั้นเถอะ
ครับอย่างน้อยเราก็เคยเราก็เป็นช่างเทคนิคอยู่แล้วมันน่าน่าจะได้อ่าครับก็ขับรถไปเลย
อืม อืม อืม
ไปไปถึงเอาละเขาก็ไม่รู้จักใครเนาะไป
อืม เห็นบอกว่าเห็นบอกว่าหลงทางด้วยนะ
ไปกับเพื่อนไปกับเพื่อน อ่าหลงด้วยหลง
ตอนนั้นที่ไป
เข้ากรุงเทพเนาะเราไม่ค่อยได้เข้า
เออ ครับ
ปุ๊บอ่าไปถึงจุดมุ่งหมายแล้วก็อ่าซื้อซื้อบัตรซื้อบัตรห้าร้อยจ่ายเงินหน้างานแหละห้าร้อยคนละห้าร้อยสองคนไปกับเพื่อนก็เริ่มอบรมก็ตอนนั้นก็ถามบอกจริงๆเลยคือไม่ไม่มีความรู้ตรงเนี้ยเท่าไหร่
ครับครับ ครับ อืมถึงแม้จะเป็นช่างแหละแต่มันเป็นช่างคนละแบบกัน
แต่ก็ฟังฟังเอาอ่าครับ ใช่คนละแบบกัน
อืม
แต่เราก็อ่าฟังฟังไว้ก่อนฟังไว้
อืมอืม
พอเขาก็มีเวิร์กช็อปด้วยเวิร์กช็อปปฏิบัติ
ครับ
เราทำเขาก็สอนนะปรับนี้ปรับนี้
คือในในในการอบรมครั้งนั้นใช่ไหมฮะ
อ่า เอาเครื่องอ่าถูกต้องครับผม
อืม
แล้วก็ได้กินโต๊ะจีนตอนเที่ยง <laughs> สอนปรับจานตั้งจานกด info ดูความถี่ความแรงของสัญญาณทุกอย่างครับทุกอย่าง
เออ ผมรู้ แล้วเขาสอนอะไรบ้าง อืม อืม ได้คัมภีร์มาด้วยใช่ไหม
ได้คัมภีร์มันด้วยครับ
นี่เป็นคัมภีร์ที่แรกคัมภีร์ต้นฉบับอะคือจะเป็นอันอันใหญ่ๆใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่จะเป็นอันใหญ่อันใหญ่อันใหญ่
แล้วก็ได้คัมภีร์ตัวนี้มาด้วย
ใช่ครับผม
เออ
อันใหญ่
ตัวนี้ก็รวบรวมความรู้เยอะเลยนะ
ใช่ครับก็
ครับ
ตอนนั้นต้องมาอ่านเลยอ่าน
อืม อืม อืม
ก็ศึกวันหนึ่งอ่ะวันนั้นทั้งวันแล้วก็ซื้อซื้อ
คืออบรมทั้งวันเลย
ซื้อจานกลับมาเลยชุดหนึ่ง
โอ้โห
<laughs> ไง
นี่ขนาดไปแบบไม่เป็นนะเนี่ย
ครับผม
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ซื้อซื้อจานกลับมาเลย
แล้วอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจซื้อจานกลับมาเลยล่ะครับ
ก็อย่างน้อยเราต้องติดให้ตัวเราเองก่อนสิใช่ไหมก่อนที่เราจะไปติดลูกค้าเราต้องต้องใช้ให้คล่องทุกก่อน
อืม อืม
ทุกอย่างเราต้องรู้ก่อน
แสดงว่าการที่ไปอบรมกับ
ครับผม
พี เอส ไอ
ครับ
ในครั้งนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่มีประสบการณ์เลยก็ตาม
ครับ ครับ
แต่มันก็อ่าสามารถทำให้เรามั่นใจในระดับหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับผมมั่นใจระดับหนึ่ง
อืม พอกลับมาบ้านจานที่ซื้อมาเอามาติดให้กับตัวเองก่อน
ติดให้กับตัวเองเลยครับ
เป็นยังไงครับการติดครั้งแรก
ประมาณนานมากนะ
<laughs>
กว่าจะประกอบไอ้น็อตตัวนี้ใช่หรือเปล่าคอใส่อย่างนี้ใช่หรือเปล่า
เออ อืม
ใส่ผิดก็ความมั่นใจยังไม่มีอะเนาะตอนแรกๆหัวอะไรเงี้ยขีดตรงหรือเปล่าทุกอย่างก็จำจากที่เรียนนะ
เออครับ อืม ครับ
ซื้อมาหมดนะครับผมซื้อเข็มทิศที่วัดมุมวัดมุมมา
เออ
กี่องศา
คือยังเก๋าไม่พอก็ซื้ออุปกรณ์ทุกอย่างที่จะคอย support
ครับยังเก่าไม่พอ ซื้อที่เขาอ่าใช่ที่เขา support ยกเว้นเครื่อง
อืม
test ที่ไม่ได้ซื้อเพราะมันค่อนข้างจะราคาสูงเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะประกอบอาชีพจริงหรือเปล่า
อืม อืม อารมณ์ตอนนั้นมันตื่นเต้นไหม ถึงแม้จะติดให้กับตัวเองก็ตาม
โอ้ตื่นเต้นครับ ใช่ตื่นเต้นครับได้เปล่าวะได้เปล่าอ่า
เออเออ เออ เออ
ยกยกทีวีมาเลยครับ
เออ
อ่าจอไปเริ่มเลย
ยกทีวีขึ้นหลังคาเลย
<laughs> อ่าครับใช่ปุ๊บดูติดอ่ะได้นี่หว่า
<laughs> อ่า
อ่าได้วะ
ทีนี้พอไปอบรมกับ พี เอส ไอซื้อจานมาหนึ่งชุดติดตั้งให้กับตัวเองได้แล้ว
ครับผม ครับผม ได้แล้ว
เป็นยังไงบ้างครับทีนี้
เลิกขายปลาเลยครับ
เลิกขายผ้า เดี๋ยวนะ
ครับผม
อาชีพของอาชีพขายปลาที่เราทำมาเกือบหนึ่งปีเนี่ยนะ
ครับผม อ่าครับผมปีครับผมวันปีก็เลิกเลยครับ
เออ เลิกเลย
เปลี่ยนหน้าร้านเป็นจานดาวเทียม
อ้าว
ครับผม
นี้คนไม่งงแย่เหรอครับตอนนั้น
งงครับผม
อืมเขามาพูดกับเรายังไงบ้าง
คนก็เอาเอาเลิกขายปลาแล้วมาติดจานนั่นเลยอะไรเงี้ยเขาก็แซวเล่นนะนะ
เออ เออ
อ๋ออาชีพช่างมันอาชีพเดิมผมอยู่แล้วอ่าแล้วก็
เออพี่มันมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอว่าเราจะทำได้อะ
ก็เราเรามั่นต้องมั่นใจครับ
อืม
แล้วเราก็ศึกษาของด้วยด้วยที่เราติดของเราเองเนี่ย
อืม
เราก็เราทำยังทำของเราเองได้เลยคนอื่นเราก็ต้องทำได้ครับก็เลย
อืม
เทียมดาวเทียม
แล้วทีนี้ ติดให้ตัวเองเสร็จแล้ว
ครับคราวนี้ก็
ลูกค้าที่เราเอ่อเอ่อที่เคยไปพูดกับเขาไว้ที่เพื่อนเขาเพื่อนตัวแสบเราผิดสัญญา
ที่เคยไปพูดเขาไว้ เราก็ ใช่ครับเราก็ไปไล่
เราไปเราไปคุยกับเขายังไง
ก็บอกเนี่ยอ่าตอนเนี้ยทำแล้วนะ
อืม
ยังยังเอาอีกไหมยังติดไหมติดมาติดเลยอ่ะเราก็
อืม
ช่วงแรกเราก็ลำบากนิดนึงเนาะเราเพิ่งเริ่มทำอันดับแรกเราไปซื้อของก่อนไม่รู้ซื้อที่ไหน
อืมอุปสรรคมันเป็นยังไง อืม
ศูนย์ พี เอส ไอ ใกล้สุดก็ศรีนครินทร์
อืม
ก็วิ่งไปศรีนครินทร์
ครับ
ครับไปซื้อ ซื้อมา ทุนก็ยังน้อยนะก็ต้องซื้อแรกๆก็ชุดสองชุดเป็นห้าชุดอะไรเงี้ยครับก็ต้องวิ่งแต่ก็วิ่งไกลพอสมควรครับตรงนี้ไป
อืม อืม ครับ
แรกๆอ่ะเราเราลองปรับละเอียดไม่พอพูดพูดง่ายๆนะ
อืม
ประสบการณ์เรายังน้อย
อืม
เอาแล้วเราก็เอ๊ะทำไม ลูกค้า มันดูไม่ได้ครบเหมือนคนอื่นวะอะไรเงี้ย
อืม
พอพอพอมีคอร์ส train อะไรเมื่อไหร่เราก็ต้อง
อืม
ไปตลอด
ครับผมถึงจะได้ถามต่อว่า
ครับผม
เรานอกจากอินเทอร์เน็ตหรือว่าตามการอบรมต่างๆเนี่ยที่เราได้ความรู้แน่นอนอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
เรามีการศึกษา ข้อมูลอย่างอื่นยังไงบ้างครับ
ก
จากทางไหน็บ้าง
พอเราเริ่มไปอบรมเราก็เริ่มมีเพื่อนในวงการ
อาใช่
อ่าเราก็เปิดตัวก่อนเลยว่าผมเพิ่งเคยทำนะพี่
นี่เปิดตัวเลย
พี่ช่วยสอนผมหน่อยนะ
อืม
อ๋อเขาบอกได้ คือช่างนะ
ตอนนั้น
ครับ
ตอนนั้นมันมีความอายไหมที่เราไม่รู้แล้วเราไปถามคนอื่นอย่างเงี้ย
ถามว่าอายนิดหน่อย
อืม
แต่ว่าด้านได้อายอด
นี่คุณผู้ชม
<laughs> ครับผม
คำนี้แหละทำให้หลายๆคนเนี่ย
ครับ
รอดตายมานักต่อนักแล้วก็ประสบความสำเร็จมานักต่อนักแล้วอืม
ใช่ครับ ครับ ก็ขับรถไปเลยพี่เขาก็ดีมากเลยนะที่อยู่แถวพนัสแหละ
ครับ ครับ
เจอกันในงานสัมมนาซื้อของที่ไหนพี่อ๋อร้านนี้ร้านนี้
อืมแล้วตอนนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าเอาแฟนของเราเนี่ยเข้ามาช่วยงานที่ร้านด้วย
ครับผม ใช่ครับ พอดี ตอนนั้นพองานผมมันเยอะเยอะแล้วก็ต้องปิดร้านออกไปเงี้ย
อืม อืมต้องปิดร้าน
มาบางทีลูกค้าเอากล่องมาเคลมหรือจะมาซื้อของจะมาติดต่อ ก็ไม่มีใครไม่มีใครอยู่อ่ะ
อืม
เป็นไงแล้วเราก็แบบยังไม่เคยจ้างคนนะจ้างก็ไม่รู้จะไว้ใจได้หรือเปล่า
อืม อ
ก็เลืยแฟนผมก็
ม
เริ่มเบื่องานด้วยอะไรก็เลยให้ออกมาอยู่ร้านเลย
อืมอืม อ๋อ
อ่าเขาก็มาศึกสอนสอนเขา
แต่ถ้าจ้างคนอื่นเนี่ยก็มันจะเป็นการที่ไว้ใจกันไม่ได้อะไรอย่างงี้เนาะอืม
ครับผม อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่ครับผมก็ให้ให้แฟนผมมา
ครับ
คอยเป็น รับงานขายของอะไรอยู่ที่ร้านไป
อืม
ครับผมก็ถามว่าเราก็มีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น
อืม อืมอืม
ใช่ไหม
อืม
จากที่ทำงานโรงงาน <chuckles> ครับ
แล้ว ครับ เรื่องการบริการที่บอกว่าเราบริการเฉพาะ
ครับผม
สิบ กิโลเมตรรอบร้านก็พอ ตัวนี้มันเริ่มต้นขึ้นมายังไงครับ
ครับผม คือผมเคยไปติดไกลๆอ่ะแล้วพอมันมีปัญหาแล้วเราติดงานอยู่แถวเนี้ยติดงานอยู่ที่หนึ่งพูดง่ายๆติดงานอยู่ที่หนึ่งแล้วการจะวิ่งไป
อืม อืมอืม
service อย่างเงี้ยบางทีพอเรามันช้าไปอ่ะลูกค้าก็รู้สึกไม่ดีเราก็รู้สึกไม่ดีด้วย
อ้อ
อ่าบางทีเฮ้ยลูกค้าดูทีวีไม่ได้เลยเราก็กระวนกระวายนะเฮ้ยเป็นอะไรวะพอพอผมว่าถ้ามันงานมีปัญหาผมจะคิดแล้วเฮ้ยมันเกิดจากอะไรอะไรเงี้ยแต่คิดไปก่อนละ
อืม
ครับทีนี้พอมันไกลมากแล้วเราเราก็ปลีกตัวจากทางนี้เราทางนี้เราก็ติดงานอยู่อะไรเงี้ย
อืม คือทางนี้ทางมันทำให้คนที่อยู่ไกลจากเราต้องรอ
ใช่ เยอะมาใช่ใช่ต้องรอ
อืม
บางทีเขาอยู่บ้านคนแก่เหงาๆเงี้ยแล้วไม่มีอะไรดูเขาก็เซ็งอ่ะครับ
แต่ว่าถ้ามันมากกว่า
ครับ
สิบ กิโลเนี่ย เราก็สามารถคิดค่า service เราได้ไม่ใช่เหรอครับ
คิดค่า service ได้ไหมเราก็ได้เงินกับไอ้เราเวลาเนี่ยตอนไป service ลูกค้ามันเสียเสียความรู้สึกเสียอารมณ์อะไรนะไอ้เงินน่ะเขายอมจ่ายแล้วแต่บางทีถึงเขาจะจ่ายให้เราแต่เราวิ่งไปมันก็ช้าอยู่ดี
อืม อืม
เกิดเราติดงานติดอะไรเงี้ยครับ
คือมันทำให้เราเสีย เสียความรู้สึกไปแล้วว่าเขาเราทำให้เขารอ
ครับ ใช่ครับ เขาอ่าถ้าเราทำให้เขารอครับใช่
อืม แล้วถ้าสมมุติว่าเรา scope มาแค่อยู่ใน สิบ กิโลเมตรรอบร้านอย่างเงี้ยข้อดีของมันคืออะไร
ครับผม ก็มันระยะเวลาการวิ่งเงี้ยมันสั้นลง
อืม
รอนิดรอหน่อยเราก็มันก็ไม่มากแล้วมันไม่นานมาก
อืม
แล้วงานเล็กๆน้อยๆบางทีเราก็ให้แฟนผมขี่มอไซค์อะไรไปเช็คดูได้
อืม
อ่าว่ามันเป็นอะไรแก้ไขเบื้องต้นก่อน
อืม
ลองเอากล่องอะไรไปเปลี่ยนนี้เพราะมันถ้ามันอยู่ในประกันนะครับผม
ครับ แล้วถ้าเป็นงานที่มันอยู่ไกลๆเราก็มีเครือข่ายของเราหรือว่าให้เพื่อนเราทำ
ตอนตอนหลังเราเริ่มไปงานอะไรบ่อยๆเราก็มีเพื่อนมีฝูงเอ้ยอ๋อเขตนั้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเราก็โทรเอาเบอร์ลูกค้าให้เพื่อนเพื่อนช่างด้วยกันไปเลย
อื ม เออ
ครับผม
จะได้แบ่งงานแบ่งหน้าที่แบ่งกันเดินไปด้วยกันในวงการจานดาวเทียมได้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับผม ใช่ใช่ครับผมใช่
แล้วปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีหรือยัง
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าพูดถึงรายได้ก็โอเคนะครับ
อืม
แต่ว่า
มีงานทุกวันอยู่แล้ว
มีงานทุกวันอยู่แล้ว
อืม
แต่ผมก็ต้องพัฒนาตนเองไปทุกวันเรื่อยๆอ่ะ
อืม
เพราะว่าเทคโนโลยีมันมันไวมากตอนนี้นะครับ
อืม
อะไรมันก็จะไปอย่าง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 เป็นกล่องสมัยก่อนไม่ โอ ที เอ ตอนนี้มันก็ โอ ที เอ
อืม
กล่องสมัยก่อนต้องติดจานกล่องสมัยใหม่ตัวใหม่มาติดเน็ตโอ้ไฟมาติดเน็ตอ่ะ
เอ่อโอไฟเนี่ยติดเน็ตอย่างเดียวอืม
ถ้าเราไม่ตามมันเนี้ย
ครับ
เราก็จะไปขายไม่ได้
อืม
ของขายเราก็มีเท่าเดิมเราก็ไม่มีอาวุธใหม่ๆพวกนี้พวกนี้อาวุธใหม่ๆพัฒนาตัวเองใช่ใช่
อืม ครับ เพราะฉะนั้นต้องพยายามพัฒนาตัวเองอัปเกรดตัวเองให้ตามเทคโนโลยีให้ได้
ใช่ครับใช่ครับเราจะได้
นะ บางคนช่างคนอื่นๆเนี่ยอาจจะยังนิ่งเฉยอยู่ไม่ได้นะครับเออ
ใช่ครับไม่ได้นะครับผม
แล้วก็สุดท้ายนี้
ครับผม
อยากจะ พูดถึงอนาคตหน่อยว่าเรามองไว้ว่ายังไงบ้างสำหรับร้านนันดาวเทียมของเรา
ก็คือผมก็อยากให้ให้ลูกเพราะผมเห็นแล้วว่าช่องทางมันเยอะงานงานช่างงานงานบริการพวกเนี้ย
อืม
อนาคตผมก็อยากจะยกให้ให้ลูกอะทำต่อ
อืม
ถึงเหมือนเหมือนตอนที่ผมจะออกงานผมก็คิดเหมือนกันว่าเอ้ยถ้าเราเป็นผู้จัดการผู้จัดการตำแหน่งเนี่ยเราให้ลูกไม่ได้นะ
อืม
แต่ถ้าเนี่ยร้านมัน work ลูกค้าติดลูกค้าเยอะลูกเราสามารถมาบริหารจัดการ
อื
ต่อไปได้หรือ เปิดสาขาอะไรก็ไปได้ใช่ไหมครับเพราะลูกผมก็เรียนจะจบปวสแล้ว <laughs> ครับวางแผนวางแผนนะลูก
ม ครับ อ๋อ ก็คือวางแผนไว้แบบนั้น อ่ะก็ขอให้สมกับที่วางแผนเอาไว้นะครับ
ครับผม
แล้วก็ให้ร้านนันดาวเทียมเนี่ย
ครับผม ครับ
กิจการดีๆยิ่งขึ้นไปนะครับ
ครับผม
วันนี้คุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวทั้งหมดของผู้ชายคนนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกได้เลยว่าเขาเนี่ยลองผิดลองถูกมาอยู่เรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะผิดพลาดไปบ้าง แต่มันก็ยังดีที่เราได้ลองนะครับ แล้วก็เป็นประสบการณ์ชีวิตอีกด้วย จนสุดท้ายนี้เข้ามาประสบความสำเร็จกับจานดาวเทียมนั่นเองนะครับ วันนี้ขอขอบพระคุณช่างนันมากครับ
ครับครับครับ
คุณผู้ชมครับ รายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับ และเราจะมาพบกับคุณผู้ชมได้ใหม่นะครับ ทุกวันอังคารเวลา สองทุ่ม แล้วก็รีรันอีกครั้งตอน แปดโมงเช้าของวันถัดไปนะครับ ทางช่องสารดี พี เอส ไอ ลำดับที่ เก้าสิบเก้า วันนี้เราสองคนนะครับแล้วก็
ครับ
พื้นน้ำมันกว้างใหญ่ขอลาไปก่อนนะครับ
นะ
สวัสดีครับ